ดีค่ะชื่อภาพนี้นะคะคือชื่อภาพว่าต้นแห่งความรักค่ะ เป็นต้นที่เก็บความทรงจำเพราะว่า เขามองใคร รักกัน เขาก็จะเก็บไว้ในหัว แล้วพอคนที่เขาเลิกกันแล้วเขาก็มากิน เขาจะได้รักกันเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ดีค่ะ อันนี้คือต้นไม้ที่หนูวาดเองนะคะ หนูวาดเองสดๆเลยนะคะ เป็นสีที่คุณแม่ส่งมาให้นะคะนี่ นะคะ ถ้าใครอยากวาดตามก็ไปวาดตามได้เลยนะคะ เติมดอกไม้ให้ ตอนอยู่กับแม่ยังไม่มีดอกไม้ก็เลยเติมดอกไม้เข้าไปหน่อยก็เลยน่ารักตุ้งตุ้งอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ